สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำระบบเสียงของ จะเรียกว่าให้เอิ้นว่าผับหรือเอิ้นว่าอหย่างฮะ ผับนะครับผับใหม่ของอุดรธานีนะครับ วันนี้เรามีลำโพง 18 นิ้วจำนวน 8 ใบนะครับ แล้วก็มีตู้แขวน 12 ใบครับ ตู้แขวนอยู่ด้านบน นี่นะครับ เราแขวนเสร็จแล้ว ก็เดินสายลำโพงเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือเดินสายตู้เบสครับ แล้วก็สายสัญญาณ แล้วก็เราก็จะเช็คสาย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดู ระบบแอมก่อนนะครับ ระบบแอมผับเนี่ย บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆครับ ระบบแอมจะอยู่ด้านในนี้นะครับ ตอนนี้เราใส่ cross แล้วก็ใส่ mix เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือระบบแอมนะครับ ระบบแอมผมส่งงานเป็น Power LD 10.0 นะครับ นี่เลยครับ หล่อๆแบบนี้ ตัวหนึ่งขับ 3 แท่นขับกลางแหลมครับ กลางแหลม ข้างละ 2 ดอกครับ เราจะ เก็บรายละเอียดเสียงที่ 4 โอห์มนะครับ เพราะว่าเสียงกลางแหลมเนี่ยแนะนำให้ทุกท่านใช้ 4 โอห์มครับ อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับ เสียงกลางเนี่ย ซีเรียสมากครับ แล้วก็จะมีแอมมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็แอม delay นะครับ delay คือเราจะวางจุดตู้ลำโพง ไว้ด้านหลัง ด้านหลังของ ด้านหน้าของเวทีที่อยู่ห่างออกไปอีกนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่ เราจะได้ไม่ต้องดันแรงนะครับ เพื่อลดเสียงสะท้อนลดลง มันจะช่วยได้นิดหน่อยครับ เรื่องเสียงสะท้อนเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้100%นะครับ แต่มันก็ดีกว่าเราจะดันแรงๆเนาะ โอเค ส่วนระบบสายนะครับ สายพวกเราทำเสร็จแล้ว สายพวกเราทำเสร็จแล้วครับ ก็จะเป็น สายอย่างดีนะครับ สายสัญญาณนี่นะครับ นี่เลย เราเลือกใช้สายอย่างดี เพราะว่าเราจะเพื่อให้พวกเราทำงานง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าสายไม่ดีเนี่ย เสียงก็ลำบากหน่อยนึงครับ มันจะกินกันที่เสียงแหลมเลยครับ ส่วน power amp bass เรามีเป็น ตัวนี้ครับ BTL นะครับโหดๆเลยครับ โหดๆเลย BTL 8800 นะครับ ขับเบส 18 นิ้วข้างละ 2 ดอกครับ <laughs> โคตรจัดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผนังเป็นกำแพงแบบนี้ฮะ แล้วก็หน้าเวทีก็อยู่ห่างกำแพงประมาณนี้มีสิทธิ์ที่เบสจะหายได้ครับ ผมเครียดมากครับเรื่องนี้กลัวไม่ดัง นะครับเวที ตู้แขวน เราแขวนเสร็จแล้วครับอยู่ด้านบนนะฮะ นี่ก็บรรยากาศนะครับโต๊ะพร้อมแล้วแต่พวกเรายังไม่พร้อมเลยครับ นี่ครับนึกว่าคอนเสิร์ตเลยครับ สองฝั่งเวทีอยู่ด้านล่างครับดนตรีสดครับ ใครอยากเต้นมันๆมาเลยครับ สวยมากครับ งานนอกราคาลากหญ้าครับ นี่เลย เฮ้ยไอ เที่ยวผับเยอะๆผับที่ไปเจอมาเป็นแบบไหนครับ อันที่บอกให้ฟังนะ มันเป็นยังไงมันเสียงเป็นไงครับ <laughs> ตูดตูดตูดออกอากาศว่าได้ คือเรานั่ง บัดกี หัวสายอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องบัดกี เพราะว่ามันจะได้ไม่เด้งออกนะครับรายละเอียดยิบย่อยนะครับ หัวสเปคคอนจะได้ไม่หลุดจะได้ไม่ spark นะครับจะไม่ได้ไม่ต้องมีปัญหาทีหลังครับ เอาให้จบครับถึงแม้ว่ามันจะทำยากก็ตามทีครับ เอาลิ้นมันออกด้วยครับ อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมเอาลิ้นมันออกนะครับเพราะว่ามันยันไม่อยู่นะครับ นี่ครับลิ้น นี่ครับลิ้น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  นี่ครับลิ้นเอาออกด้วยครับ ส่วนที่เหลือเราก็ใช้น็อตยันไว้เลยครับ อยู่แน่ครับไม่อยู่มาเตะปากตะรถ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับพวกเราลุย ชุดสายกว่าจะเสร็จนะครับสายสัญญาณทุกเส้นนะครับ กลองสดดนตรีสดทำใหม่หมดเลยครับ ก็ เหมือนเคยครับ คอร์สว่าง2ช่องเราก็เอามอนิเตอร์ผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์4 aux นะครับ4 aux นะครับก็จะมีเป็นกลองสดทุกชิ้นนะครับ นะฮะ กลองสดทุกชิ้นผ่าน PA นะครับ PA แต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดเสียงกลองใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะทำห้องนะครับก็ให้พี่เขาทำห้อง ไอ้จอนี่มันนั่งบังทำไมวะ ให้พี่ทำห้องนะครับเพราะว่าเสียงกลองดังมากครับเสียงกล้องนะครับ นี่นะครับ ส่วน mix ที่ใช้ก็เป็น QUSB นะครับ ส่วน Wi-Fi ก็อยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยฮะ Wi-Fi ส่องมานะครับ Wi-Fi สีขาวนี่นะครับ ส่องยิงมาสู้กับสัญญาณมือถือนะครับ สัญญาณมือถือคนจะเต็มโต๊ะนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยว Wi-Fi ก็จะไม่มีปัญหานะครับถ้าใช้ตัวนี้นะ แล้วมันก็จะมี Wi-Fi สำรองอีกนะครับ เนี่ยใส่ Wi-Fi สำรอง2ตัวอยู่ในห้องนะครับ นี่ถ้าตัวนี้หายไปก็ใช้2ตัวนี้ได้นะครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้ฮะ ก็จะมี ตัวนี้เป็นไอ้ delay นะครับ delay 8 นิ้วนะครับตัวนี้ดังใช้งานได้จริงนะครับ8 นิ้ว เนี่ยฮะ เสียงกล้องหน่อยนะครับสู้เสียงสังกะสีด้วยครับ เบส8 ใบนะครับ บึ้มๆเลยครับ
คือจังเกวียนบ่มีไม้คำหน้างำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายตกอยู่ฟ้าดินแค่ได้ยินคำว่าบ่ได้ฮักกันแล้วคงบ่สมกันแล้วมีแต่แนวมิดคุยไปหน้า ปักคำมโนไว้ดนเติบว่าสันว่าก่อนสิลา จะ เว้า ว่าลงจากชีวิตใจเจิดนี้ห่างเขามีอยู่คนละขอบฟ้า มอง ตาบ้าใบ บ่คุ้นคู่รจนาน้องใจประสงค์หักกลางบ้านก็ว่าหลงคนใจบ้องผิวหายไปตามบ้องความหักคักได้จับน้องบินไป คือนกเจ้า น้ำมีบ่ลืมแน่นอนบ่ใจเจ้า